โอ้ยเครียดเลย
ไหนเป็นไรอ่ะ
โอ้กำลังผ่อนคลายอยู่ครับพี่เฟิร์นเนี่ยตอนนี้เครียดมากเลยคิดงานก็ไม่ออกไม่รู้ว่าผู้บริหารเขาจะเป็นเหมือนผมบ้างไหมเนาะ
จริงๆแล้วพี่เคยไปอ่านหนังสือเจอนะผู้บริหารเนี่ยอารมณ์ไหนพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าถามว่าเขาเครียดหรือเปล่าก็ต้องมีบ้างแหละแต่ก็มีคนหนึ่งเขาอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละวันของผู้บริหารเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขามีเวลาพักผ่อนคลายแบบเราหรือเปล่าซึ่งคนนี้เขาเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ย้อนกลับไปเขาทำวิจัยเนี่ยร่วมกับศูนย์วิจัยนานาชาติที่อยู่ในรัฐยูทาห์ของสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
เขาก็เลยไปสำรวจบรรดาคนที่เป็นผู้บริหารระดับ C ระดับ C เนี่ยก็คือรองประธานบริษัทขึ้นไปบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะใน
อืม
Fortune 500 ซึ่งก็มีทั้ง Google Twitter DHL Motorola หรือแม้แต่ Boeing หรือว่า American Express ซึ่งเขาก็ไปสอบถามมาได้ข้อมูลน่าสนใจมากเลย
แล้วผลเป็นยังไงอะครับ
ผลก็คือผู้บริหารกลุ่มนี้เนี่ยนะเขาตื่นนอนตั้งแต่เช้า6:15เขาก็ตื่นนอนแล้ว
โอ้โห
หลังจากนั้นเขาจะใช้เวลาออกกำลังกาย 45 นาที เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจัดการตัวเองในการเดินทางไปทำงานเลย 25 นาทีก็ถึงออฟฟิศแล้ว
โอ้โหดีจังเลยนะครับมีเวลาออกกำลังกายด้วยว่าแต่25นาทีอะบ้านเราคงเป็นไปไม่ได้เนาะนอกจากว่าบ้านจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเท่านั้นเอง
อืม อืมใช่ถ้าเดินทางไปรถไฟฟ้าก็อาจจะสะดวกหน่อยใช่ไหมแต่ที่น่าสนใจคือการออกกำลังกายเขาบอกว่าตื่นมาออกกำลังกายเนี่ยเพราะว่าจะได้กระปรี้กระเปร่าที่สำคัญหุ่นก็ยังดีอีกด้วยแล้วก็ลดความเครียดด้วยนะถ้าไหนอยากจะตื่นมากระปรี้กระเปร่าใช่ไหมไม่เครียดเนี่ยก็ลองตื่นมาออกกำลังกายดูก็ได้ตอนเช้า
ครับ อืมผมว่าจะลองทำดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่เขามาถึงที่ทำงานกันกี่โมงนะครับผมเห็นวันๆเขาได้แต่ประชุมแล้วก็ประชุมอยู่นั่นแหละ
อืม ใช่เลยก็พอเขาเดินทางเนี่ยถึงที่ออฟฟิศก็สักประมาณ8โมงนะไนท์ที่บอกประชุมก็จริงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปสำรวจมาแล้วก็พบว่าประชุมวันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาก็จะใช้เวลาในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆก็ตกประมาณสัก25นาทีแต่ที่เสียเวลามากหน่อยก็คือพวกตอบอีเมลส่งข้อความใช้เวลาเกือบๆ2ชั่วโมงเลยนะ
อืม ว่าแต่ผู้บริหารเนี่ยเขาคิดวางแผนโครงการใหญ่ๆคนเดียวหรือเปล่าครับพี่เฟิร์น
ไม่เลยนะเขาทำงานกันเป็นทีมเขาบอกว่าทีมเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วเขาก็พร้อมจะฟังไอเดียแล้วก็ความคิดเห็นของคนอื่นๆเสมอแต่ถ้าจะทำงานคนเดียวนะเขาก็ใช้เวลาไม่นานหรอกประมาณสัก2ชั่วโมงเคลียร์ภารกิจส่วนตัวที่เป็นเรื่องของงานของเขา
อืม ฟังดูแล้วการเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยเนาะ
อืม
ผมว่าไหนจะต้องเครียดไหนจะต้องเตรียมตัวอะไรเยอะแยะมากมายผมว่าเป็นแบบผมเนี่ยสบายแล้วครับว่าแต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วอะหาอะไรกินก่อนดีกว่าเนาะ
อืม หิวเพราะเครียดหรือว่าหิวเพราะอยากกินอ่ะ